ไม่ใช่แค่เงินทุน แต่คือพันธมิตรทางธุรกิจ หากคุณกำลังมองหามากกว่าแค่การลงทุน แต่ต้องการพันธมิตรที่พร้อมจะนำธุรกิจของคุณสู่มิติใหม่ แผนธุรกิจสำหรับดึงดูดนักลงทุนเชิงกลยุทธ์ของเราคือเครื่องมือที่คุณกำลังมองหา จุดเด่นของแผนธุรกิจนี้ เน้น Synergy มากกว่าแค่ Financials เราไม่ได้เพียงแค่แสดงตัวเลขทางการเงิน แต่ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนถึงโอกาสในการผนึกกำลัง Synergy ทั้งในด้านการตลาด การผลิต และการเข้าถึงลูกค้าที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทั้งสองฝ่าย วิเคราะห์คู่แข่งแบบเชิงกลยุทธ์ เผยให้เห็นว่าการร่วมมือกับคุณจะช่วยให้ธุรกิจของนักลงทุนมีความได้เปรียบในการแข่งขันได้อย่างไร โรดแมปการเติบโตระยะยาว นำเสนอแผนการขยายธุรกิจที่ชัดเจน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยั่งยืน และการเติบโตในอนาคตทำให้พวกเขามั่นใจที่จะร่วมเดินทางกับคุณ โครงสร้างการนำเสนอที่น่าเชื่อถือ จัดเรียงข้อมูลอย่างเป็นระบบเพื่อสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจ ดาวน์โหลดแผนธุรกิจตัวอย่างนี้ได้ฟรีเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมพร้อมสำหรับก้าวสำคัญที่สุดของธุรกิจคุณ ดาวน์โหลดฟรี